สวัสดีครับ วันนี้แวะชมแวะชิมแวะเที่ยวนะครับ จะพามาเที่ยวลานหินขาวนะครับ ใกล้ๆบ้านเรานะครับ จังหวัดระยอง เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศลานหินขาวกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับวันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ แต่วิวทะเลก็ยังสวยนะครับ มีเด็กมาเล่นน้ำกันด้วยนะครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรงมากคลื่นแรงมากนะครับ ลงมาข้างล่างชายหาดนะครับ เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปบนหินกันนะครับ ไปดูบรรยากาศบนหินกันนะครับ คลื่นแรงมากนะครับ เดี๋ยวมาดูคลื่นกันนะครับ อันนี้เรามายืนอยู่บนหินแล้วนะครับ คลื่นแรงมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิวโดยรอบนะครับ ของลานหินขาวนะครับ จังหวัดระยองนะครับอยู่เขตหาดแม่รำพึงนะครับ คลื่นแรงมากนะครับ เดี๋ยวมาดูคลื่นกันนะครับ อันนี้เรามายืนอยู่บนหินแล้วนะครับ คลื่นแรงมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิวโดยรอบนะครับ ของลานหินขาวนะครับ จังหวัดระยองนะครับอยู่เขตหาดแม่รำพึงนะครับ นะ
อยู่ร้านหินขาวหาดแม่ลำพึง
เหรอวันนี้เป็นไงลมแรงไหม
ลมแรงมากค่ะเขาปักธงไว้เห็นไหม
อ้าวเหรอมีปักธงด้วยเหรอ
ใช่แต่เขาปักธงไว้ไม่ให้ ลงเล่นน้ำ
โอเค ธงแดงก็คือห้ามลงเล่นน้ำนะครับ อันตรายนะครับ ครับแล้วนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของลานหินขาวนะครับซึ่งมีศาลาไว้ให้นักท่องเที่ยวพักนะครับไว้สำหรับหลบแดดหลบร่มนะครับแล้วก็มาถ่ายวิวกันนะครับมุมนี้ก็สวยมากนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะพาชมกันไปเรื่อยๆนะครับทุกมุมนะครับ ก็จะเป็นมุมที่ไว้สำหรับให้นัก ท่องเที่ยวนะครับถ่ายวิวกันนะครับ ครับแล้วพอเดินมาเรื่อยๆนะครับเราก็มาเจอพันไม้ชายทะเลกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันนะครับว่าคือต้นอะไรนะครับ ครับมาดูกันนะครับมาดูกันนะครับอันนี้ลูกอะไรเอ่ย เพื่อนๆเคยเห็นกันหรือเปล่าครับอุ๊ย ลูกอะไรครับ เต็มต้นเลยนะครับ เยอะมากนะครับ ไปดูลูกสุกกันนะครับลูกสุกก็มีนะครับ
เห็นไหม
อันนี้นะครับอันนี้
ทางนี้สิคะ
ครับ ลูกอะไรครับ
สุกตั้งหลายลูกเนี่ย
โอ
มีสุกตั้งหลายลูกเลยเนี่ยเห็นไหม
้
สับปะรดทะเล
อันนี้คือลูกอะไรครับ
สับปะรดทะเล
ใช่หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาให้นะครับว่าคือลูกอะไร
ต้องเหมือนสับปะรดอ่ะ
แต่ก็น่ากินมากนะครับ ไม่รู้กินได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับของหาดแม่ลำพึงนะครับ ซึ่งเป็นลานกว้างมากนะครับไปดูกันนะครับ สวยนะครับ ครับแล้วเราก็มาถึงจุดสุดท้ายนะครับของลานหินขาวนะครับจุดชมวิวนะครับมีหลายจุดมากนะครับมีจุดนั่งเล่นเยอะแยะเลยมานั่งชิลๆกันเนี่ยสบายเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมต้องขอปิดคลิปลานหินขาวไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ